จัดให้สำหรับสูตรง่ายๆ โง่ๆ by นิรนามเทรดเดอร์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยสูตรตัดกราฟ 3 แท่งตัดมังกรนะครับ ในเกม Blitz ของ Exnova นะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เราตั้งค่ากราฟเป็น 5 วินาทีแท่งเทียน ใช้ทรัพย์สินเดียวกันเปิดหลายหน้าจออย่างน้อย 6 หน้าจอโอกาสชนะ 98.44 นะครับ เริ่มที่ไม้ 1 รอให้กราฟแท่งเทียนออกสีเดียวกัน 3 แท่งดังต่อไปนี้นะครับถ้าเกิดเป็น P ติดกัน 3 แท่งเราทาย call 6 ไม้นะครับ ถ้าเกิด call ติดกัน 3 แท่งก็ทาย put 6 ไม้ มันคือการตัดมังกรหรือว่าตัดกราฟ 3 แท่งนั่นเองนะครับอ่ะมาดูครับผมเซตค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น EUR USD 6 หน้าจอเลยนะครับ แล้วก็เซตเดินเงินแล้วนะฮะ100 222 469 ตามนี้เลยนะครับอ่ะมาดูครับเรารอ 3 แท่งนะฮะช้าหน่อยแต่ชัวร์ครับสูตรนี้นะฮะอ่ะแดง1แล้วนะ ต่อไปเราต้องลุ้นให้แดงออกติดกัน 3 รอบนะครับพี่ครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะนะแดงนะอันนี้ยังไม่นับนะ อันนี้มันเสมอเนี่ยเห็นไหมเราต้องดูแท่งที่มันติดกันแบบ 3 แท่งนะฮะแดงติดกัน 3 แท่ง แล้วเราก็จะทายตัดเลยครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะมันจะใช้ตรงนี้แหละครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนรอได้นะ เชื่อเลยว่าทำกำไรได้แบบสม่ำเสมอแน่นอนนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงอ่ะแดงเขียวติดกัน 2 แท่งแล้วนะครับอ่ะขอให้ลุ้นเขียวเอาอีกสักแท่งหนึ่งเราจะได้ตัดแดงอย่างเดียวเลยนะฮะโอ้เจ้าอีกละนะฮะอ่ะไม่เป็นไรครับรอไปก่อนนะ เขียว1นะครับอ่ะรอไปก่อนแท่งแรกนะครับ เขียว2อ่ะลุ้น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 รอดักฮะรอดักแดงครับ โอ้โหยังไม่ออกนะฮะอ่ะรอไปก่อนครับพี่ครับไม่เป็นไรนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปสูตรนี้นะฮะ slow but sure ครับ อ่ะรอก่อนนะ ให้เขียวติดกัน3หรือแดงติดกัน3นะฮะเราจะตัดเลยนะครับ สูตรนี้เนี่ยมันช้าหน่อยครับแต่ว่าพอทำกำไรได้นะครับ นะยิ่งผนวกกับเกมแบบ5วินาทีรู้เรื่องเนี่ยก็ไม่ได้รอนานเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือน Binary Option 1นาทีนะครับโอ้โหแท่ง1นาทีเนี่ยรอหงำเหงือกนะฮะแต่อันนี้คือเรารอแบบ5วิเองครับเพื่อนครับเดี๋ยวลองนะฮะเขียว1อ่ะเขียว2นะ อ่ะเขียวอีกรอบเขียวอีกรอบเขียวมาเขียวมาเขียวมาโอ้เขียวไหมวะเนี่ยอ่ะเขียวเขียวเขียว อ่ะแดงแล้วมาลุยแล้วไม่รอแล้วเว้ย อ่ะมาแล้วฮะ1เสียนะครับถ้าเสียนะไปไม้2ต่อเลยนี่ฮะไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยคือตัดเลยฮะอ่ะจบละอ่ะได้กำไรฮะรอฮะแดง3ฮะแซง3รอเลยนะ แดง3แท่งเตรียมตัดเขียว แดงไหมแดงมา อ่ะไม่เป็นไรอ่ะแดงมาเราตัดเขียวเลยไม่เป็นไรลองดูครับไม้1ครับ ตัดเขียวไปก่อนนะครับจริงๆรีบร้อนนะกลัวเพื่อนแบบดูคลิปยาวไงไม่เป็นไรฮะผมก็ทำไว้ก่อนนะ นะหลักการง่ายๆครับอ่ะ2 win ละนะครับอ่ะรอเขียว3เดี๋ยวเขียว3มาเขียว3ตัดแดง เขียว3ตัดแดงไม่มานะฮะอ่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมเล่นสัก3อีก5 win แล้วกันนะ อ่ะตอนนี้เป็นยังไงฮะมาไหม เขียว1มามันสลับปิงปองซะงั้นนะฮะไม่เป็นไรครับเพื่อนครับรอแดงติดกัน3รอบก่อนนะ ติดกัน3รอบไหมติดกัน3รอบไหม อ่ะ อันนี้ไม่นับไม่นับนะฮะ1รอบนะครับ รอดูก่อนรอดูก่อนรอดูก่อน สูตรนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนก๊อปปี้ได้แน่นอนอะนะฮะ โอ้มาอีกแล้วไม่มาเลยว่ะเอ้ยมาแล้วลุ้นลุ้นลุ้นเอาแล้วครับตัดแล้วครับ1รอบฮะถ้าเสียไปไม้2ครับ อ่ะเสียไปไม้2 2รอบดูสิมันจะออกแดงติดกันกี่รอบวะอ่ะเรียบร้อยนะฮะ3 win ละนะครับ อ่ะเราลุ้นต่อครับคราวนี้เรารออีกเหมือนเดิมนะฮะไม่ต้องรีบร้อนครับเพื่อนครับ3 win แล้วนะ รออีก2 win อีก2 win จบจบอีก2 win จบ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 อ่ะลองดูครับมาไหมเนี่ยมาไหมมาไหมดักก่อนดักรอดักรอนะฮะ นะฮะอ่ะเขียวมา1เขียวมา1นะครับเขียวมา1แล้ว แดงมาอีกแล้วนะฮะแม่นะฮะเราภาวนาให้มันออกติดกัน3รอบนะฮะอ่ะแดงมา1แดงมา2ไหมแดงมา2แดงมา2อ่ะแดงมาอีกอันนึงแดงมาอีกอันนึงเนี่ยไปไกลๆแป๊บเดียวเองฮะเตรียมรอเขียวฮะ เนี่ยจริงๆรอเลยก็ได้เนี่ยกดช้าไม่เป็นไรฮะ เนี่ยมันตัดแล้วเห็นไหม เฮ้ยสูตรนี้ work สูตรนี้ work นะฮะอ่ะอีกรอบครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายเขียวมา3เขียวมา3มาไหมมาไหมมาไหมไม่มาฮะ อ่ะรอก่อนรอก่อนนะอันนี้ผิดหวังนะเนี่ยไม่ได้ทายนะฮะผิดหวังไม่ได้กดลงทุนครับเพื่อนครับไอ้ลองดูอีกทีมามามาจัดมาเอาละครับเอาละครับมาหนึ่งมาหนึ่งแล้วมาหนึ่งแล้วลองดูได้ไหมโอ้จบแล้วจบแล้ว อ่ะเพื่อนเพื่อนไปลองดูสูตรนี้นะฮะไปไกลๆไม่เกิน3 win นะเท่า3ไม้เท่าที่ลองนะครับเพราะงั้นเนี่ยก่อนจะ test เนี่ยแนะนำว่าให้บัญชีทดลองก่อนนะฮะเพื่อความมั่นใจนะครับหวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับ